ครับผมวันนี้ผมปุริโสนะครับมาทำการขายของนะครับอยู่ ตลาดบางบัวนะครับผมอยู่ตลาดบางบัวนะครับผมบรรยากาศนะครับผม ขี้ฟ้ากัดร้ายนะครับผมขี้ฟ้าร้ายแล้วก็บรรยากาศครึ้มนะครับผม
บ้านเฮา นะ
นี่ บ้าน บรรยากาศก็ครึ้มนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะบ่มีฝนนะครับผมจะบ่มีฝนนะครับผม ผมปุริโสบ่ได้กลับบ้านปีนี้นะครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าจะได้เดินทางกลับอยู่นะครับผมแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับ ปีนี้ผมปุริโสก็เลย ของงดก่อนนะครับผมก็เลยมาทำการขายของนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าเฮานะครับผู้ใดบ่ทันมีที่ขายก็มาขายนำกันนะครับผมมื้อนี้รู้สึกว่าจะโล่งนะครับโล่ง สถานที่โล่งแฮงนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้ากลับบ้านกันหลายนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับผม ผมก็บ่ค่อยมีแฮงปานใดครับผม ร่างกายบ่ทันเต็มร้อยปานใดนะครับเพิ่งจะหายไข้นะครับผม ยังเป็น เซิบๆอยู่นะครับตายังบ่ทันเต็มร้อยนะครับแต่ว่าอาศัยว่าใจสู้นะครับ ใจสู้นะครับอาศัยว่าใจสู้นะครับผมโล่งนะครับผมโล่งแฮง พ่อค้าแม่ค้าเฮาเพิ่นหยุดหลายนะครับผม หยุดหลายร้านก็เลยโล่งเป็นมะยอมมะแย้มนะครับผม ผู้ใดบ่กลับบ้านนะครับก็มาขายนำกันเด้อนะครับผมมาขายนำกัน ผมไปสู้เอารถไปจอดแล้วก็ ย่างมานะครับย่างมา แต่ไปเตรียมจัดของนะครับ เพราะท่านได้กางเต็นท์กางหยังนะครับผม ครึ้มนะครับผมครึ้มแห้ง แต่ว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะไม่มีฝนนะครับผม มีหอดเครื่องบินให้เบิ่งนะครับผม เครื่องบิน เป็นมะยอมมะแย้มนะครับผมมื้อนี้เป็นมะยอมมะแย้มพ่อค้าแม่ค้าก็เป็น บ่น่าจะหลายนะครับผมบ่น่าจะหลาย ผู้ใดบ่ทันมีที่ขายก็เฝ้ามาเด้อนะครับผมมาเด้อเฝ้ามาขายนำกันนะครับ เดี๋ยวผมไปโซนะครับจะได้เดินทางไปวันที่24อยู่นะครับผมซึ่งเมื่อเช้าก็ได้บอกกับคุณป้าเพิ่นรอบนึงอยู่นะครับเมื่อเช้านี้แบบคุณป้าปทุมนะครับ จะได้นำพาคุณป้าอมรนะครับไปถวายปัจจัยให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตานะครับยังวัดกบนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผม วันที่24เดินทางนะครับแล้วก็25ไปพักอยู่วัดพระจันทร์นะครับผม แล้วก็วันที่26นะครับถวายนะครับถวายปัจจัยผู้ใดอยู่ใกล้วัดเกาบอนะครับผม ก็ไปร่วมนะครับไปร่วมบุญนำกันร่วมสร้างบารมีนำกันนะครับผม ตามกำลังทรัพย์หรือ จะไป อนุโมทนาบุญนำกันกะ ขอเชิญชวนนะครับผมวันที่26นะครับ26มิถุนายนนะครับผม26มิถุนายนเด้อนะครับผมไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับผม ปีนี้ผมปุริโสบ่ได้เดินทางกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ จั่งจะได้เดินทางกลับนะครับ ว่าจะไปกราบพระอาจารย์ใหญ่นำนะครับ อยู่ดงยางนะครับผม เดี๋ยวผมปุริโสนะครับ ไปจัดร้านก่อน เหื่อก็ซึมๆ นะครับ เหื่อก็ซึมๆ นะครับผม เป็นเสิบๆ ตาก็บ่ค่อยเต็มร้อยดอกครับผม เพราะบ่ทันฟื้นคักนะครับผม เพิ่งจะหายจากอาการเป็นไข้นะครับผม เป็นไข้ เป็นว่าอาทิตย์ว่าหั้นก็บ่ได้ไปขายนะครับ เป็นไข้แฮงนะครับผม บ่รู้ว่ามันอากาศร้อน หรือบ่รู้ว่าหนูกัดนะครับผม ปุริโสไปจับหนู หนูกัดนะครับ จนเลือดออกนะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ไปฉีดยานะครับ บ่ได้ไปฉีดยา ปุริโสไปฉีดไปแล้วเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับผม ไปเตะสังกะสีนะครับ ไปฉีดบาดทะยักนะครับ เมื่อหว่าง 4-5 มื้อโดนหนูกัดนะครับ ก็บ่ได้ไปฉีด ก็คาดว่าบ่เป็นหยังนะครับผม บ่เป็นหยัง หายไข้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมปุริโสนะครับ ขอไปจัดร้านก่อนนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าเฮาบ่ทันมีที่ขายก็ฟ้าวมานะครับ ฟ้าวมาขายนำกันนะครับผม เดี๋ยวผมปุริโสขอไปจัดร้านก่อนนะครับผม ฝากข่าวไปหาพี่เพชรนำครับผม พี่เพชร ลูกค้านะครับ ลูกค้าเพิ่นมีเฟซผมปุริโสนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้มีเสื้อมานะครับผม เสื้อผ้ามานะครับ แต่ว่าหังบ่มีของอันที่พี่เพิ่นสั่งนะครับผม พี่เพิ่นสั่งอัน 3XL นะครับ บ่มีนะครับผม บ่มีมานะครับผม มื้อนี้บ่มีมา ก็ลองมาเบิ่งนำผมนะครับ พี่เพชรนะครับ พี่เพชรอยู่ทางเข้าตลาดนะครับผม เพิ่นขายกาแฟนะครับผม ก็ฝากบอกพี่เพชรแหน่เด้อครับผม อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็มาเอาไปตั้งหลายโตนะครับผม จั่งเข้ามาเบิ่งนะครับพี่นะครับผม
น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ CP Dynamic Protection ช่วย